ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่า อภัยทาน ได้พบกันเพราะมีกรรมมากำหนด ไปตามกฎกรรมสัมพันธ์ที่ทำไว้ เมื่อหมดกรรมไม่จากเป็นก็จากตาย อภัยได้ไม่ถือโทษจะหมดกรรม ทุกชีวิตที่เกิดมาตามแรงกรรมวิบากกรรมที่เราเคยก่อไว้ เมื่ออดีตชาติกับใครก็ตาม ส่งผลมาเกิดในชาตินี้เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าปัจจุบันนี้เราจะต้องพบปะกับใคร ร่วมงานกับใครหรือขัดแย้งกับใครบ้าง ล้วนมีผลมาจากกรรมสัมพันธ์ที่เราได้เคยก่อร่วมกันมาแต่อดีตชาติทั้งหมดทั้งสิ้น จนให้ต้องมาพบกันมาเจอกัน มาสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันบ้างหรือมาประหัตประหารกันบ้าง ตามแต่เหตุปัจจัยแห่งกรรมที่ได้เคยก่อร่วมกันไว้เมื่ออดีตชาติหรืออดีตได้ส่งผลมาในชาตินี้ เพราะฉะนั้นแล้วณปัจจุบันนี้ถ้าเราเจอใครมาเอารัดเอาเปรียบเรา มากลั่นแกล้งเรามาคิดร้ายกับเรา จงรู้ไว้ได้เลยว่านั่นแหละ คือผลจากการที่เราได้เคยก่อเหตุไว้กับเขาเมื่ออดีตหรืออดีตชาติ ส่งผลมาในชาตินี้ หรือในตอนนี้ เมื่อคิดได้อย่างนี้แล้วเราจะจงปล่อยวางซะ อย่าไปถือโกรธโทษเขา ให้อภัยเขาไปเถอะ แล้วก็จากกันไปแบบดีๆแบบเป็นๆจากกันไปอย่างเป็นมิตรกันอยู่จะดีกว่าจากกันตอนตายนะ ซึ่งเราหรือเขาจะไม่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันเลย ทั้งสิ้น มันก็ยังคงค้างคาอยู่ในจิตใจของเราหรือเขา เป็นความเครียดแค้นอาฆาตกันต่อไปไม่จบไม่สิ้น ก็จะเป็นมูลเหตุในการต้องไปหมุนเวียนเวียนว่ายตายเกิดกันต่อไป เพื่อจะไปจองล้างจองผลาญกันต่อหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่จบไม่สิ้น ซึ่งเป็นหนทางแห่งทุกข์ทั้งนั้น แต่ถ้าเรา ไม่อยากที่จะจองเวรจองกรรมกัน ไม่อยากที่จะเป็นทุกข์กับใคร ก็จงหยุดซะสิ หยุดที่จิตใจของเราก่อน เพราะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้คนอื่นหยุดได้ แต่เราสามารถที่จะบังคับให้จิตใจของเราหยุดได้ง่ายกว่ากันเยอะ ใช่ไม่ใช่ อภัยได้ก็จงอภัยไม่ทุกข์ร้อน ดับไฟแค้นลงเสียก่อนผ่อนเบาได้ อภัยให้ตอนเป็นๆจะเย็นใจ อย่าชะล่าใจเดี๋ยวตายไปไม่ทันการ อภัยทานจึงเป็นทางสว่างได้ ใครแบกไว้ทุกข์จนตายน่าสงสาร จะพบสุขสมหวังได้ไม่มีทาง ถ้าปล่อยวางก็คือการให้อภัย แต่อย่าเพิ่งจากกันไปในตอนนี้ ก่อนชีวิตเรานี้จะหาไม่ จะหนักนิดหรือเบาหน่อยก็ให้อภัย อย่าหมดใจถ้าใจเรายังแกร่งกล้าพอ จงอย่ารอถ้าอยากจบข้อพิพาท เป็นโอกาสทำให้เราก้าวไปต่อ ถ้าหากเราใช้ชีวิตอย่างเพียงพอ ไม่มีข้อพิพาทใครไม่หลงทาง วางที่ใจไม่ยึดติดจิตหลุดพ้น และตัวตนบนโลกนี้ล้วนแตกต่าง วางตัวตนบนโลกนี้ยังมีหนทาง อยู่ที่ตนเป็นผู้สร้างการทางก้าวเดิน แม้ต้องเผชิญคำครหาว่าให้ร้าย ให้อภัยได้เบาสบายเหมือนเหาะเหิน ให้มันจบที่ใจตนไม่มีส่วนเกิน จะเจริญนับจากนี้ดีนักแล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร